สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
<laughs> สวัสดีครับผม จีอาสิบสาม เลยครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เรามาเล่น mod กันวาเฟิลยูฮูเอาล่ะใครที่เข้ามาดูใหม่นะฮะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะฮะชมรมคนหน้า <laughs> โอเค ก็วันนี้นะเรามีแบบพวกสัตว์ในโปเกมอนหรือว่าในอนิเมะนะฮะน่ารักน่ารักมาให้ดูกันนะฮะก็ใครโหลด mod นี้มาก็จะแบบมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะอยู่ในเอ่ออยู่ในอยู่ในโลกของพวกแกด้วยนะเออ ก็มาดูตัวแรกนะ มาจิครับนี่นะโคตรน่ารักเลยดูดิโอ้โห ว้าวดูความน่ารักของมันสิ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเอ่อ อากา อากามารุนะฮะจากนารูโตะ <laughs> ก็ว่าอยู่ตัวอะไรเฮ้ยมันน่ารักอะพอๆกับเฟิร์นเลยดูดูดิอือหือ น่ารักกว่าเฟิร์นด้วยมั้งเฮ้ยเฟิร์นงอนมาเนี่ย หยอกหยอกนะเฟิร์นน่ารักกว่า <laughs> โอเคตัวต่อไปก็เป็นเอ่อ เดม เพล เป็นวิญญาณจากเรื่องอะไรสักอย่างนะผมคุ้นๆอยู่นะ ม็อบหนึ่งร้อยหรอใช่ปะ ผมไม่มั่นใจนะฮะ แล้วก็เอ่อตัวต่อไปก็เป็นเอ่อชาแมนเดอร์ ว้าว ชาแมนเดอร์ เฮ้ยมันน่ารักอย่างเนี้ยดูดิ ถ้าสมมุติว่าผมเรียก ซอมบี้พิกแมนมันจะไอ้นี้เปล่าวะ วาฟเฟิลจัดการวาฟเฟิลเอาวาฟเฟิลจัดการจาแมนเดอร์แล้ว <laughs> โดนจาแมนเดอร์พ่นไฟใส่ด้วยนะวาฟเฟิลน่ะ อ่ะมันสู้ๆเฟิลสู้ๆโอ้โหพี่เจียช่วยไม่ได้โทษที อือ วาฟเฟิล เกือบเก่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมว่าเอาวาฟเฟิล <laughs> เอาน้องหมาเนี่ย มาสู้กับเราโปเกมอนยังได้เลยนะ อ่ามาลองดูครับ ผมจะเอาวาฟเฟิลสู้อากามารุดูครับหมากับหมาสู้กัน อากามารุสู้เขา นี่ไงนี่ไงโอ้ยวาฟเฟิลอากามารุเรียบร้อยวาฟเฟิลชนะครับ มาจิคราฟล่ะ โอ้โหทีเดียวเฮ้ยแต่ว่ามันนี้ด้วยนะ มัน drop มาจิคราฟด้วยนะทุกคน มันกินได้ด้วย <laughs> กินมาจิคราฟได้ทุกคนโคตรหาโอเค เฟิร์สลองสู้กับวิญญาณตัวเขียวดิ อือ อือวาฟเฟิลสวยงาม วาฟเฟิลชนะรัวๆเลยนะครับทุกคนชาแมนเดอร์ก็วาฟเฟิลชนะ อีวุยโอ้โหแบบทุกคนดูดิโคตรน่ารักอะ อีวีอีวี วาฟเฟิลจัดการลูก เออเรียบร้อยนะฮะ แต่แล้วตัวตายของ drop ไม่ไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคน ใครอยากหาอะไรก็ฆ่าตัวนั้นได้นะฮะ มิวแทง โอ้โห ดูดิ เป็นนมวัวแม่วัวน้อย น่ารักมาก เอาเฟิร์นจัดการเออ drop เนื้อนะฮะ มิวแทง เออเออ เออ ได้ความน่ารักอย่างเดียวนะ ไม่ได้ความเก่งเลย อุ้ย ไอตัวแก๊สนะฮะ ในโปเกมอน คอฟ คอฟคิง คอฟฟิง คอฟฟิง คอฟฟิงเหรอ เฟิร์นจัดการลูก เออ นี่ครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย แฮปปี้ จาก Fairy Tail ปะเนี่ย <laughs> โอ้โหแบบดูดิ สัตว์เลี้ยงน่ารักของแต่ละตัวของแต่ละแต่ละอนิเมะก็มารวมกันนะฮะ แฮปปี้ สู้กับเฟิร์นได้เปล่า เฮ้ย แฮปปี้ drop เพชร โอ้โห รวยเลย ทีนี้เราลอง เราลองให้เฟิร์นฆ่าแฮปปี้หมดนี่ดู เฟิร์นสวยงาม ขอเพชรไหมพี่เจียหน่อย ได้เพชรมาหนึ่งอัน เฮ้ย ได้เพชรมาอีกหนึ่งอัน เฮ้ย ได้เพชรมาอีก เฮ้ย ได้เพชรมาอีก โอ้โห รวยเลยทีนี้ นี่ โคตรรวย เฟิร์นเอาไป แบ่งไปคนละอัน เอาไป ต่อไปก็เป็น วอร์ทรอป เฟิร์น สู้เขาลูก การโอ้ วอเฟิร์นแตกเลยเหรอ โอ้โห น่าสงสารจริงๆนะ ไม่เป็นไร เรียกเฟิร์นมาใหม่ได้ เราไปเอ่อ วอฟเฟิลหลายตัวนะฮะ วอทอป ตัวต่อไปก็ เดี๋ยวมาลองดูพร้อมกันนะครับ อิเล็กโตร เฟิร์นไหวเปล่าตัวนี้ ตัวมันเบลเลอร์มากเลยนะ ตัวเท่าวิเจียเลยนะเนี่ย เห็นไหม ไหวนะ เอาเลยเฟิร์น ไปไปจ้ะ ไปจ้ะ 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 โอ้โห เฟิร์นก็แตกตามเคยนะฮะ อุ๊ย โทษ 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 ลืม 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 เอาล่ะ ก็ต่อไปเป็น หมูฮอกจากเรื่องเจ็ดบาปแน่นอน ไปเลยเฟิร์นลุย สู้กับฮอกได้เปล่า นี่แน่เฟิร์นกระโดดลงมาแล้ว เออเฟิร์นบอกสบายสบาย เอ่อ ปิ๊ปเปล่า เฟิร์นตัวไหวเปล่า ลูกเพนกวินอะ เฟิร์นบอกไม่ตีเพนกวิน โอเคไม่เป็นไรที่ตีตี นะได้ ของแต่ละอย่างนะฮะฮอกได้เนื้อ เจ้าเพนกวินได้อะไรอะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้ว อ๋อได้หนังได้เอ่อรอชิคเก้นนะฮะ ปิกาจู เฟิร์นสู้ไหวไหมเนี่ยปิกาจูอะ ลองดูดิ อ้าว เฟิร์นบอกสบายสบาย ผมอยากรู้ว่าปิกาจูมันช็อตสายฟ้าได้ไหมอะ เฮ้ยเฟิร์นโดนกัด แต่ก็เฟิร์นบอกสบายสบาย โอเค ปิกาจูก็น่ารักนะทุกคนดูดิ ต่อไปเป็นเอ่อ เมฆสีทองอุ้ย เฮ้ยผมได้เมฆสีทองมาด้วยทุกคนแล้วก็เป็นเอ่อโช มูซุกิ จากเรื่องอะไรอ่ะไอ้นี่ใครรู้บอกผมได้นะฮะเฮ้ยตัวนี้ผมไม่เคยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ โอ้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรียกมาทีเดียวเลยนะครับ เรารวมตัวแบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวผมเรียกมาทีเดียวเลย ก็น่ารักอยู่นะใครชอบตัวอะไรบอกผมได้นะ ก็มีตัวแบบน่ารักน่ารักตั้งหลายตัวนะ เนี่ย เนี่ยมีร่างหนึ่งร่างสองด้วย ในโปเกมอนนะนะ มียาโดแกสยาโดรัน อะไรสักอย่างแล้วก็มี ชาแมนเดอร์แล้วก็มี วิญญาณ มีแฮปปี้ ดูครับเราแบบสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะฮะ หลายตัวเลย นะ ชาแมนเดอร์ ผมอยากรู้ถ้าสมมติผมให้พวกอาหารอะไรพวกนี้มันจะ มันจะกินหรือเปล่านะฮะของที่มัน drop อะไรเงี้ย หาปิกาจูไม่เจอโอเค ไม่ได้นะให้อาหารไม่ได้ โอเค อ๋อเราได้ เมฆสีทองมาทุกคน มาดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ เราขี่ได้ทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋งขี่ไม่เอ้ยลง ไม่ตายสิผมตก เขาบอกว่าเมฆสีทองเนี่ย จะให้เฉพาะคนที่แบบ เอา จะให้เฉพาะคนที่แบบเขาเรียกอะไรเป็นคนดีนะฮะสามารถนั่งได้นะ เดี๋ยวผมจะลองขี่รอบเกาะดูนะครับ ไป ชิ ขี่รอบเกาะเลย เป็นไง สุดยอด รอบเกาะแน่นอน นี่ครบ ครบหนึ่งรอบแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ ผมเป็นคนดี ว้าว โอเค โอเค เอ้ย ผมเป็นคนดีผมขี่ได้ นี่เห็นไหม ฟิฮิ ฟิฮิ ก็ถ้าอยากเก็บก็ ทุบมันแล้วก็เก็บได้นะฮะ อื้อหือ โคตรดี วาฟเฟิลสู้กับชาเมนเดอร์อีกสักรอบหนึ่งไหม จัดการเลย วาฟเฟิลสู้กับชาเมลอน เออ เออ เดี๋ยวมันพ่นไฟใส่เฟิลสู้มัน สู้มันลูก สู้มัน เออ สวยงาม เอาเนื้อไปกินลูก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมลองให้ปลาแฮปปี้ดู เผื่อให้ได้ แฮปปี้กินปลาหรือเปล่า แฮปปี้ไม่กินเนาะ นี่ให้ไปแล้วนะครับ แฮปปี้ไม่กินนะ ไม่เป็นไร โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าเป็น เอ่อ พวกสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักจากอนิเมะนะครับ ว้าว ก็ใครชอบตัวอะไรบอกผมได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ See you ทุกคนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกัน ผมกับเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย